อยู่ครับ
พี่เอ เอารถออก พี่ใจเย็นนะ
ใจเย็นนะครับใจเย็นครับ
รถออกนะ
นิ่งนะพี่
อย่าเพิ่งขยับตัวนะครับอย่าเพิ่งขยับตัว
เดี๋ยว รถครับโอเคพี่ไม่เป็นไรใจเย็นเอง ดู ยางเบาๆ
อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับค่อยๆระวังขาครับระวังขา
ลากไปลากไป โอเค
นิ่งๆนะพี่
อยู่นิ่งๆก่อนนะครับ อยู่นิ่งๆครับอยู่นิ่งๆ
ชื่อสุดต้องสองว่าสิ ถอดหมวกนะเดี๋ยวบอกนะ อาการ ขาถึงหักไหม
เป็นไรไหมครับขยับ โอเคอีกข้างครับอีกข้างเจ็บตรงไหนป่ะ
เจ็บตรงไหนบ้างพี่ เจ็บไหล่เจ็บไหล่
เดี๋ยว ต้องส่ง
เจ็บไหล่นะ
ระวังไหล่ครับระวัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แบบ กระเป๋ายาอยู่ไหนวะ Shit
แขนอย่างเดียวนะ
ชนเต็มเต็มเลยพี่เมื่อกี้ ไม่ได้เมาครับรถแท็กซี่เขาเบรกเขาเลี้ยวเข้ามาแล้วก็ชนเข้าไปกัน
อ้วนแอบไปเลยนึงอ้วน
เฮ้ยเอาขาเอาเฟือกขวา ขวาแขนใช่ไหมพี่แขนด้วยใช่ไหมแขนนี่ใช่ไหมทั้งแขนนะ
รอบนี้ครับ
ฮะ คนนี้ ขยับได้ใช่ไหม ขยับไม่ได้นะ
ดึงออกมาก่อน
ใช่ผมเคยผ่าตัดข้างนี้มา
อ๋อผ่าตัดมาอ๋อพี่เขาผ่าตัดมา พี่เขาผ่าตัดมา
เจ็บซี่โครงเจ็บอะไรไหมครับ
อ๋อพี่
ไอ้อ้วนเคนดิก
พี่ก็โดนยิง
แน่น
พี่ก็โดนยิงมา
ค่อยๆหายใจช้าๆครับค่อยๆหายใจช้าๆไม่น่าจะเป็นไรมาก ค่อยๆตรงนี้ใช่ไหมครับ หายใจช้าๆช่วยยกครับ
บอยลงไปเลย ใส่ไหนใส่ขาใช่ไหมหรือใส่อะไร
เคนดิกใส่หลังก่อนพี่
ตามหลังก็น้ำมีเฟือกไหม
มีครับมีครับ
เอาเฟือกไว้เอ๊ะเฟือก
นี่เฟือกนี่เฟือกนี่เฟือกอันนี้วางนี่
เปิดความนู้น ไอ้เก็บของขึ้นรถ อันนี้ลองไหม เก็บขึ้นรถ เบลอะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาบอลไปก่อนบอลไปก่อน พี่ทนนิดนึงนะครับ
ชนนิดนึงครับชนนิดนึงนะครับ
ทนนิดนึงนะ
มันชนยังไงครับพอจำได้ไหม
เขาเบรก
เบรกกระทันหันเหรอ
อ๋อตอนคุณเลี้ยวใช่ไหมครับตอนที่เลี้ยวเข้ามา
ใช่ ผู้โดยสาร
ใช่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 ผมเห็นผมเห็นผมเห็น
เอาหัวขึ้นได้ไหมหัวไหวไหม
ค่อยๆนะครับค่อยๆไม่ต้องเป็นห่วงรถนะครับเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เขาดูให้
นิดนึง
พี่มีโรงพยาบาลถึงโรงพยาบาลไหนวะพี่
พี่วีถอยก่อนพี่วีถอยก่อนพี่วีถอยก่อนพี่วีไปฝั่งนู้น
ดึงเข็มขัดเลยมั้ง
พี่โทษนะ
โทษนะครับโทษนะครับ หนึ่งสอง